ค่ะไอ้เต้าหิวข้าวอะสิดูจะปีนออกมากินอย่างเดียวเลยได้กินกับข้าวร้องใหญ่อันแน่อันแน่รู้แล้วรู้แล้วไอ้เต้าตะกร้าอ่ะพร้อมนะวิ่งไปกินเลยวิ่งอ้าวพอเทก็ไม่กินไม่กินเลยจ้างงงงไอ้เต้างง หอมไหมล่ะหอมไหมล่ะอ่ะเอาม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 าโอ้โหหนูหนูกินอะไรขนาดนั้นลูก
像命运
นี่นี่นี่โอ้
多偏心，
โอ้โหโอ้โหไอ้เต้า พี่ว่าพี่ก็ให้หนูกินเยอะนะลูก
点都不
กินเก่งอย่างกับพายุเลยลูกเอ้
像眼神
ย อือหือคุยกันบ้างก็ได้นะลูกนะ
有后门，
แหมพี่รู้ว่าพี่ทำอร่อยแหละเอออ้าวอ้าวไอ้หนูเอาเท้าเหยียบทำไมลูกสกปรก
相对如此
เหยียบข้าวทำไม
颠倒的我们，
อืมไม่ดีนะลูกไม่ดีนะ
乖乖的被幸福处分。
แหมโซยอ้าวเอาอีกแล้วโอ้ยใจเย็นลูกพี่มีเยอะพี่ทำมาเยอะลูก
微笑皱纹，每人一分，
โอ้โห ก็นะอกไก่ต้ม
在惩罚你比我笨。
อือ รู้แหละว่าอร่อยอ่ะอร่อยจริง
就在我离不开你前，我也很难走远。
พี่ชิมมาแล้วไม่ใช่แล้วแม่ อือหืออือหือ โซยขนาดนี้กินเป็นพายุไม่เกรงใจใครเลยดุดันแท้ลูกเอ้ย
感情就在人对人看，有多么爱你，当我想了又想几遍。